สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยควบคู่กับ การวิเคราะห์ดวงดาวนะครับเราจะเขียนรายละเอียดทั้งหมดนะครับปักไว้กับ description ข้างล่างให้แล้วนะครับใครที่ต้องการติดต่อหรือว่าต้องการที่จะ ถามเพิ่มเติมก็ดูใน description ข้างล่างได้เลยนะครับ เราจะมาดูราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ในช่วงของเดือนตุลากัน ขอดูแผนผังในการย้ายดวงดาวของเดือนตุลาคมมีดาวอังคารดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์นะครับในการยกย้ายราศีก็ดูควบคู่กับตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มาต่อที่ดาวอาทิตย์นะครับที่โคจรมานำหน้าลัคนาอยู่ในราศีกันเป็นตำแหน่งอุจจาภิมุขนิจนั่นหมายความว่าดาวอาทิตย์นั้นกำลังอ่อนกำลังลงในราศีกันแล้วก็จะอ่อนกำลังที่สุดในรอบปีอยู่ที่ราศีตุลมันพบเรือนสหัชชะแต่การอ่อนกำลังครั้งนี้ไม่ได้แปลว่า ดาวอาทิตย์จะไม่ดีนะครับแต่แปลว่าความเป็นตัวเองจะน้อยลงนั่นหมายความว่าคุณต้องสะกดข่มในลักษณะของตัวตนของตัวคุณเองนิดนึงทำอะไรก็พยายามเหมือนกับนิ่งเงียบนิดนึงหรือว่าอาจจะต้องช่วยเหลือแบกภาระคนอื่นมากขึ้นหน่อยอะไรประมาณนี้มันก็จะมีในทิศทางที่ดีเนื่องจากตามดวงชะตาเนี่ยดาวอาทิตย์ก็คือดาวเลขหนึ่งเนี่ยโคจรนำหน้าก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับมีฉลาดไหวพริบนะครับมีปฏิภาณที่ดีมีความรับรู้การรู้สึกต่างๆที่ค่อนข้างรวดเร็วว่องไวอยู่ในนำหน้าลัคนาการแสวงหาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีหนทางที่ดีมีปัญญารู้แจ้ง แล้วดาวอาทิตย์ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีตุลที่เป็นอาณัติของความ อับแสงแต่ไม่ได้ดับนะครับหมายถึงว่าอับแสงก็หมายว่าน้อยที่สุดก็คือพูดง่ายๆจะเป็นเริ่มต้นของฤดูหนาวดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ประมาณวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเข้าสู่ราศีตุลก็จะเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนาก็ยังให้คุณกับชาวราศีสิงห์อยู่เหมือนกันแปลว่าการติดต่อการสื่อสารการแก้ไขปัญหาให้กับคนโดยรวมหรือแปลว่าการช่วยเหลือบุคคล อื่นๆนั่นเองชาวราศีสิงห์เวลาเราช่วยคนอื่นนะครับไม่ต้องหวังผลนะครับเพราะว่าเราไปช่วยใครเนี่ยเราช่วยด้วยใจถ้าเกิดไม่อยากช่วยก็ไม่ต้องช่วยเลยดีกว่าแบบนี้นะครับเพราะว่าราศีสิงห์เป็นราศีธาตุไฟเมื่อโคจรอยู่ในราศีธาตุลมตามจริงก็มีกำลังนะแต่เป็นตำแหน่งที่อับแสงแปลว่าคุณต้องใช้พละกำลังตรงนี้ไปช่วยเหลือบุคคลอื่นๆมากกว่าหรือการติดต่อการสื่อสารการเข้าสังคมเยอะหน่อยแต่ก็ต้องระมัดระวังความขัดแย้งเนื่องจากอิทธิพลของดาวอาทิตย์นั้นจะมีองศาที่เล็งกับดาวมฤตยูและดาวอังคารในบางครั้งแต่บางทีอังคารก็ถอยหลังไปแล้วก็อาจจะทำให้รอดปลอดภัยสักนิดหนึ่งเพราะอาทิตย์กับอังคารไม่ถูกกันถ้าเกิด การที่ดาวอาทิตย์นั้นเล็งกับดาวมฤตยูเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงในลักษณะของคนที่ทำอะไรไม่ชัดเจนกับตัวคุณบ้าง อาจจะก็ไม่เยอะหรอกนะครับก็แค่ระมัดระวังตัวเท่านั้นเอง ก็ทุกอย่างก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับถึงแม้จะอับแสงนิดนึงเนาะแต่ก็ทุกอย่างก็ยังมีการติดต่อการสื่อสารที่ดีแล้วก็การแบบติดต่อสานสัมพันธ์กับคนบุคคลอื่นๆมากขึ้นนะครับหรือไปช่วยเหลือกับคนโดยรวมก็อาจจะเป็นเป็นลักษณะแบบนี้ อิทธิพลของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทีนี้เราจะมาดูดาวศุกร์ที่จะโคจรมากลุ่มกับลัคนาของตัวคุณในช่วงแรกดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาแล้วก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันนะครับเป็นตำแหน่งการเงินแต่เป็นเน็ตนั่นหมายความว่ามันก็ยังมีข้อที่ดีอยู่แหละเพราะว่าดาวศุกร์นั้นจะกุมกับดาวพุธเป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนการเงินทำให้การเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยมีโอกาสเป็นในสิ่งที่ดีมากขึ้นนะครับการแสวงหารายได้นั้นจะได้ผลประโยชน์ที่ดีมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีเช่นกันเพราะว่าดาวพุธนั้นเป็นเกษตร แต่ว่าดาวพุธก่อนที่จะเป็นเกษตรเนี่ยดาวพุธอยู่ในราศีตุลโยกหน้านะครับเป็นตำแหน่งที่คุณนั้นสามารถได้คุณกับในเรื่องของการเงินที่ดีการได้รับผลประโยชน์ได้รับสิ่งต่างๆที่ดีแต่คุณต้องระมัดระวังในช่วงแรกดาวพุธเนี่ยโคจรในราศีตุลวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบตุลาคมจะมีนัยสัมพันธ์เล็งกับดาวอังคารเห็นไหมครับ พุธกับอังคารเขาเรียกว่าคู่ศัตรูปากหรือพูดง่ายคือวาจาคุณต้องระมัดระวังกับในเรื่องของคำพูดคำจาเอกสารสัญญาการเซ็นการค้ำประกันต่างๆการให้เพื่อนยืมเงินหรือให้ญาติพี่น้องยืมเงินจะมีปัญหาปากเสียงตามมาภายหลังแต่ว่าจะอยู่ช่วงระยะเวลาแค่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าตุลาแล้วดาวพุธจะถอยหลังเข้าสู่ราศีกันเป็นตำแหน่งเกษตรทำให้การเงินของคุณนั้นดีมากขึ้นแต่ดาวพุธถอยหลังดาวการเงินและเรือนลาภะถอยหลังเนี่ยตามจริงได้โชคได้ลาภได้การเงินที่ดีแต่เงินอาจจะติดขัดล่าช้าฝืดเคืองไปช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก่อนแต่พยายามจัดสรรปันส่วนเรื่องการเงินเพราะว่าการเงินอย่างที่บอกว่าบางทีติดขัดสะดุดเราอาจจะไม่มีเงินสำรองดังนั้นชาวราศี สิงห์ลัคนาสิงห์ต้องมีเงินสำรองนิดนึงนะครับหลังจากวันที่สิบตุลาคมต้องมีเงินสำรองนะแล้วคุณจะสามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยกับในเรื่องของวิกฤตการเงินได้บ้างนะครับแต่ว่าฝืดเคืองไม่นานนะครับเพราะดาวพุธเนี่ยถอยหลังยังไงก็อยู่ในเรือนเกษตรแปลว่าเรือนแห่งความมั่นคงมีลาภมีผลทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะได้แต่มันยังไม่ได้นะครับต้องรอต้องพิจารณาต้องไตร่ตรองต้องรอโอกาสแบบนี้สมมติว่าบางคนไปยื่นสินทรัพย์กับในลักษณะของการกู้ยืมเงินกับธนาคารปรากฏว่าธนาคารอนุมัติแต่ผลต้องรอคอยเนี่ยหรือว่าอาจจะต้องแบบว่าขอ เอกสารเพิ่มเติมต่างๆอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีปัญหาสิ่งเหล่านี้เข้ามาบ้างดังนั้นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมพร้อมเอกสารสัญญาการกู้การค้ำต่างๆให้ดีและต้องมีลายลักษณ์อักษรที่แน่นอนชัดเจนนะครับไม่งั้นคุณอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งบางคนถึงขึ้นลงขึ้นศาลได้เนื่องจากดาวพุธเล็งดาวอังคารนะครับเป็นคดีความเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับเรื่องการเงินดังนั้นทุกอย่างต้องรอบคอบเนาะ แต่รอบคอบนะ่ะยังมีโอกาสที่ดีเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนราศีธนูเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าราชเกณฑ์แปลว่าผู้มีปัญญาและดาวพฤหัสบดีนั้นส่งกระแสสัมพันธ์ถึงดาวอังคารคู่สมพลสามารถควบคุมดาวอังคารไว้ได้ทำให้ดาวมฤตยูและอังคารนั้นอยู่ในเกณฑ์ของดาวพฤหัสบดีทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีผลที่ดีและตรีโกณถึงดาวศุกร์ที่กุมลัคนาของตัวคุณทำให้โชคลาภผลทุกอย่างนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์ดีมากๆเลยนะครับแต่ต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตแล้วคุณจะมีผลประโยชน์รายได้แล้วก็ ลาภผลที่ดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของการงานของชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์กันบ้างด้วยผลของเรือนกัมมะนะครับคือราศีพฤษภเป็นดาวการงานก็จะมีดาวศุกร์นั้นโคจรทับลัคนาในช่วงแรกนะครับในวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมอยู่ในราศีสิงห์เท่ากับการงานนั้นมาถึงตัวแปลว่ามีคนมายื่นเสนอโอกาสให้กับตัวคุณในลักษณะของการงานหรือการลงทุนต่างๆก็จะมีคนมาเสนอไอเดียมีคนมาขอให้ร่วมโปรเจกต์นะครับหรือมีคนมาแบบช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการงานมากขึ้นแต่มันก็มีข้อเสียตรงนิดนึงตรงที่ว่าบางทีการงานวิ่งเข้าหาตัวคุณแปลว่าคุณอาจจะต้องแบกรับภาระในเรื่องของการงานมากสักนิดหนึ่งแต่แบกรับแล้วมีผลที่ดีนะครับแล้วก็มีลักษณะของอ่าในส่วนที่มันดีเพิ่มเติมมากขึ้นจากลักษณะของการที่เหมือนกับว่าทำงานแล้วก็ได้งานได้เงินเพิ่มเติมเหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็พยายามอดทนแล้วก็พยายามตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จนะครับแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงตรงที่ดาวราหูกับดาวศุกร์เนี่ยมีนัยสัมพันธ์ที่อยู่ในมุมเบียนกันอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของ คำพูดนะครับในลักษณะของการกระทำลักษณะของคนโดยรวมอาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งกับ ศัตรูคนตรงข้ามนะครับเพศตรงข้ามที่ทำงานด้วยกันจะมีปัญหากันบ้างในช่วงระยะเวลาวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมแล้วดาวศุกร์จะโคจรออกไปที่ราศีกันไปอยู่ในเรือนการเงินทำให้ตัวคุณนั้นไปแสวงหาในเรื่องของการเงินแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการเงินนั้นเข้ามาสู่ในเรื่องของการงานมากขึ้นแล้วการเงินก็เป็นเกษตรกลุ่มด้วยแต่ดาวการเงินกับ ถอยหลังก็อาจจะต้องรอโอกาสสักนิดนึงแต่โดยรวมเนี่ยถือว่ายังเป็นในทิศทางที่ดีแค่เราต้องรอจังหวะรอโอกาสถ้าถ้าทุกอย่างยังไม่เป็นผลก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับยังมีในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นได้ ลืมเตือนนิดนึงนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคม ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงตรงที่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีกันนะนะครับอาจจะมีลักษณะของทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะดูติดขัดและล่าช้าไปบ้างก็พยายามอดทนอย่าเพิ่งร้อนอย่าเพิ่งรีบทุกอย่างยังสามารถแก้ไขปรับปรุงแล้วก็ค่อยๆเจือจางเป็นในทิศทางที่ดีได้นะครับโดยรวมเนาะ ทีนี้เราจะมาดูลักษณะของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะครับอิทธิพลของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ดาวการงานนะครับที่โคจรไปอยู่ที่ราศีสิงห์แล้วใช่ไหมครับทีนี้เราก็จะมาดูดาวราหู ทีนี้เราจะมาดูการงานตรงที่ดาวราหูนะครับโคจรจากราศีมิถุนเข้าไปสู่เรือนกัมมะกลางฟ้าเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งตรงที่ว่าดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเพศตรงข้ามโคจรเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภในเรื่องของการงานเพราะว่าคุณจะมีเกณฑ์ของการติดต่อสื่อสารกับ ต่างเพศนะครับหรือว่าอาจจะเป็นคนตรงข้ามมากขึ้นแต่คุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนื่องจากดาวราหูนั้นโคจรไปอยู่ในเรือนกลางฟ้าจริงๆมันก็เป็นสัญลักษณ์ของการที่ดาวราหูนั้นเข้าสู่เรือนเกณฑ์ของลัคนาเขาเรียกว่าตำแหน่งเบียนกันกับลัคนาอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของปัญหาอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างคำพูดนะครับลักษณะของความขัดแย้งและอาจจะต้องระมัดระวังกับคนทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับตัวคุณบ้างแต่ถามว่าเยอะไหมคือตอนนี้อาจจะไม่เยอะนะ เพราะว่าดาวราหูไม่ได้สัมพันธ์ร้ายกับดวงชะตาแบบมีดาวอื่นๆเข้ามาร่วมดังนั้นก็อาจจะมีปัญหาแบบเล็กๆน้อยๆก็อาจจะต้องแก้ไขไปทีละนิดทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดคุณพยายามติดต่อสื่อสารค้าขายต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยจะประสบความสำเร็จที่ดีมากๆเลยหรือว่าลักษณะของการช่วยเหลือ support แบบเบื้องหลังนะครับในเรื่องการงานก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ backup ให้กับตัวคุณแต่ขออย่างหนึ่งว่าต้องชัดเจนเนาะ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรอยู่ในเรือนปุตตะที่เป็นราชเกณฑ์อย่างที่บอกคุณมีโอกาส ไปสอบไปแข่งขันนะครับหรือมีบุตรหลานที่นำพาความสุขความหวังที่ดีกับตัวคุณได้เนื่องจากดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรเดินหน้าแล้วอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นมีการเปลี่ยนแปลง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับชีวิตของตัวคุณเองบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการที่ย้ายที่อยู่ก็ได้นะครับหรือการลงทุนใหม่ๆการลงทุนค้าขายกับต่างถิ่นต่างแดนจะประสบความสำเร็จเป็นพิเศษหรือลักษณะของสิ่งต่างๆแต่ว่าคุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงคือคุณอาจจะมีปัญหากับบุตรหลานคนใต้บังคับบัญชาลูกน้องนิดนึงแต่โดยรวมก็ยังถือว่ามีตำแหน่งที่ดีนะยังสามารถมี ชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้จากการเริ่มต้นใหม่ๆนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าและก็ประสบความสำเร็จมีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์มีการต่อยอดมีการพัฒนาที่ดีด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่ามันต้องใช้อาศัยของการเปลี่ยนแปลงและทุกอย่างจะเป็นในทิศทางที่ดีครับ ทีนี้เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับเพศตรงข้ามคือราศีกุมครองด้วยดาวราหูเลขแปดไปอยู่ในราศีพฤษภเป็นตำแหน่งเน็ตในเรือนกัมมะนั่นหมายความว่าคุณอาจจะได้ติดต่อสื่อสารกับ แฟนหรือ คู่ครองคนรักเหมือนกับว่าน้อยนิดนึงเพราะตำแหน่งเน็ตแปลว่าน้อยเนาะก็แปลว่า คุณกับเขาอาจจะติดต่อกันน้อยลงแต่ยังมีนัยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่นะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณกับคู่ครองคนรักอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันมากขึ้นแต่มันก็อาจจะต้องห่างๆกันสักพักหนึ่งหรืออาจจะต้องแบบต่างคนต่างอยู่สักพักหนึ่งแต่โดยรวมมันก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะถ้าเราแบบไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือติดกันแจเนี่ยยังถือว่าดีเนาะเพราะว่าดาวการกระทำเนี่ยไปร่วมกับดาวคู่แปลว่าเราก็จะมีกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นติดกันมากขึ้นเพราะดาวราหูคือดาวคู่เนี่ยไปอยู่ในเรือนเกณฑ์นะครับ ลัคนาแปลว่าคุณยังติดต่อสื่อสารหรือยังเห็นกันบ่อยขึ้นหรือทำอะไรมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันถึงแม้จะอยู่น้อยแต่ก็ยังติดต่อกันมากขึ้นสมมติว่าใครที่อยู่ห่างไกลกันก็จะติดต่อกันมากขึ้นนะครับแต่ใครอยู่ด้วยกันก็จะติดกันมากขึ้นแบบเนี้ยด้วยเช่นกันนะครับมันก็มีทั้งไกลและใกล้อยู่ที่ว่าคู่ของใครเป็นชาวต่างชาติก็อยู่ไกลบ้างแต่ถ้าใครอยู่ ที่เดียวกันก็อยู่ติดกันมากขึ้นอะไรแบบนี้ครับไป ไปไปมามาหาสู่กันมากขึ้นมีกิจกรรมเรื่องกันมากขึ้นอะไรแบบนี้แต่คู่อาจจะมีเกณฑ์ของการจุกจิกกวนใจกับตัวคุณบ้างเล็กๆน้อยๆก็อาจจะต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกต่างๆกับคู่ครองเพศตรงข้ามบ้างนะครับบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับอารมณ์เบี่ยงเบี่ยงวินวีนกับคู่นิดนึงเพราะอาจจะเพราะตัวติดกันมากจนเกินไปดังนั้นก็อย่าเพิ่งไปใส่ใจกับคู่ครองคนรักมากสักเท่าไหร่นะครับทุกอย่างยังถือว่าเป็นในทิศทางที่ดีก็คงต้องให้ ทุกอย่างนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งแล้วดาวราหูเนี่ยไปสถิตในราศีพฤษภนะครับก็เป็นตำแหน่งกลางฟ้าด้วยแปลว่าคุณอาจจะมีเสน่ห์มีคนเข้าหาตัวคุณมากขึ้นใครที่โสดก็จะได้คู่ส่วนใครที่ไม่โสดก็ต้องระมัดระวังกับคนตรงข้ามเข้ามาหาตัวคุณอาจจะทำให้เป็นรักซ้อนหรือรักที่อาจจะเหมือนกับไม่ชัดเจนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ทุกอย่างยังสามารถเป็นในทิศทางที่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเลือกแบบไหนนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ